สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเพียงตะวันพิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมโดยใช้เครื่องชั่งสปริงวันนี้คุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับการใช้เครื่องชั่งสปริงมาให้นักเรียนชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะชวนนักเรียนมาชั่งข้าวสารถุงที่แสดงที่หน้าจอค่ะ ข้าวสารถุงนี้มีน้ำหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับลูกแก้ว ยี่สิบ ลูก และเท่ากับบล็อกไม้กี่อันคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับบล็อกไม้ แปด อันนั่นเอง แล้วถ้าข้าวสารเป็นถุงเดียวกัน ขนาดและน้ำหนักเท่ากัน เอ๊ะทำไมจำนวนลูกแก้วและจำนวนบล็อกไม้ไม่เท่ากันล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะลูกแก้วแต่ละลูกและบล็อกไม้แต่ละอันมีขนาดและน้ำหนักไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถชั่งและอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงเป็นกิโลกรัมได้ค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มเรียนกันค่ะ เราทราบว่าข้าวสารถุงนี้หนักเท่ากับลูกแก้ว ยี่สิบ ลูก และบล็อกไม้ แปด อัน แล้วเราจะทราบน้ำหนักของข้าวสารว่าหนักจริงเท่าไรได้อย่างไรล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้เครื่องชั่งนี้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ เรามารู้จักเครื่องชั่งสปริงกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องชั่งสปริงมีหลายแบบ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสูงสุดที่สามารถชั่งได้ เช่น สอง กิโลกรัม สาม กิโลกรัม เจ็ด กิโลกรัม สิบห้า กิโลกรัม หกสิบ กิโลกรัม ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องชั่งสปริงได้แก่ จานวางสิ่งของที่จะชั่ง และหน้าปัดเครื่องชั่ง ซึ่งหน้าปัดเครื่องชั่งประกอบด้วย เข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนัก ก่อนชั่ง จานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่ง เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ที่ตัวเลขศูนย์ ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สอง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สาม กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สี่ กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หก กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก เจ็ด กิโลกรัม เครื่องชั่งสปริงนี้ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด เจ็ด กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสามแสดงว่าแตงโมหนักสามกิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสองแสดงว่าข้าวสารหนักสองกิโลกรัม
นักเรียนรู้จักเครื่องชั่งสปริงกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูเครื่องชั่งสปริงที่อยู่บนโต๊ะครูสิคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเครื่องชั่งสปริงที่อยู่บนโต๊ะของครูแสดงตัวเลขใดถึงตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะแสดงตัวเลขศูนย์ถึงตัวเลขสิบห้า นั่นแสดงว่าเครื่องชั่งสปริงเครื่องนี้สามารถชั่งน้ำหนักได้ไม่เกินเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะชั่งได้ไม่เกินสิบห้ากิโลกรัมนั่นเองแล้วก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์นั่นเองและจานรองต้องไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะเรามาลองชั่งแครอทที่อยู่บนโต๊ะครูกันค่ะว่าแครอทจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เราไปชั่งกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่หน้าปัดนะคะหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงตอนนี้เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขหนึ่งแสดงว่าแครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองเอ แล้วเรามาลองชั่งข้าวสารนะคะว่าข้าวสารจะหนักเท่าไหร่นักเรียนลองทายสิคะ นักเรียนดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขสามแสดงว่าข้าวสารถุงนี้หนักสามกิโลกรัมนั่นเองนักเรียนคนใดทายถูกเก่งมากๆเลยนะคะจากการชั่งแครอทและข้าวสารแครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมข้าวสารหนักสามกิโลกรัมแล้วนักเรียนคิดว่าแครอทและข้าวสารอะไรเบากว่ากันคะ เก่งมากค่ะแครอทเบากว่าข้าวสารนั่นเองเรามาดูกันต่อเลยค่ะนักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีเครื่องชั่งสปริงอยู่สองเครื่องใช่ไหมคะ เอแล้วเครื่องชั่งสปริงสองเครื่องนี้กำลังชั่งอะไรอยู่คะ เก่งมากค่ะกำลังชั่งปลาและปูอยู่นั่นเอง นักเรียนดูสิคะว่าปูมีน้ำหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขเจ็ด ดังนั้นปูหนักเจ็ดกิโลกรัมนั่นเองค่ะเอ แล้วถ้าปลาและปูมีน้ำหนักรวมกันสิบกิโลกรัมปูหนักเจ็ดกิโลกรัมแล้วปลาล่ะคะจะหนักเท่าไหร่ นักเรียนคนใดทราบบ้างคะ เจ็ดกิโลกรัม รวมกับกี่กิโลกรัม เท่ากับสิบกิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะเจ็ดกิโลกรัม รวมกับสามกิโลกรัม เท่ากับสิบกิโลกรัม ดังนั้นปลาหนักสามกิโลกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ สรุปได้ว่าน้ำหนักที่อ่านได้จากการชั่งสิ่งของต่างๆ บนจานของเครื่องชั่งสปริง เป็นน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นหน่วยมาตรฐานนะคะ และเครื่องชั่งสปริงแต่ละเครื่องชั่งน้ำหนักได้สูงสุดแตกต่างกันค่ะ เราได้เรียนรู้การชั่งกันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาประลองความรู้กันหน่อยนะคะ จากที่เรียนมา นักเรียนจะสามารถโยงเส้นจับคู่น้ำหนักได้หรือไม่ โดยครูจะขึ้นภาพที่หน้าจอ แล้วครูจะนับหนึ่งถึงสิบแล้วบอกหมดเวลา ให้นักเรียนรีบคิดคำตอบเลยนะคะ เราไปดูภาพที่หน้าจอกันเลยค่ะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา เราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนดูที่สับปะรดนะคะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขแปด ดังนั้นสับปะรดหนักกี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ สับปะรดหนักแปดกิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ภาพต่อไปคือภาพขนุน นักเรียนดูสิคะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ตัวเลขสิบสอง ดังนั้นขนุนหนักกี่กิโลกรัมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขนุนหนัก สิบสอง กิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปคือการชั่งอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือการชั่งข้าวสารนั่นเอง นักเรียนดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลขสิบห้า ดังนั้นข้าวสารหนักกี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ ข้าวสารหนัก สิบห้า กิโลกรัม เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เป็นการชั่งอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งฟักทอง นักเรียนดูสิคะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลขเก้า ดังนั้นฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ฟักทองหนัก เก้า กิโลกรัมนั่นเอง เราสามารถโยงเส้นจับคู่ได้แบบนี้ค่ะ นักเรียนคนใดช่วยครูตอบและตอบได้ถูกทั้งหมด เก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการใช้เครื่องชั่งสปริง ก่อนชั่งสิ่งของเข็มชี้น้ำหนักอยู่ที่ตัวเลขศูนย์เมื่อชั่งสิ่งของจะอ่านน้ำหนักโดยดูตัวเลขที่เข็มชี้น้ำหนักค่ะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้ชมวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เครื่องชั่งสปริงในการชั่งสิ่งของต่างๆได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวน โดยการทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ